สวัสดีครับ คลิปก่อนหน้านี้นะครับ เรามีพูดถึงการวิเคราะห์หน้าตัดของคานคอนกรีตเสริมเหล็ก การที่หลาย ๆ สภาวะนะมีตั้งแต่โหลดน้อยๆ เพิ่มโหลดเข้ามาเป็นสภาวะใช้งาน แล้วก็พอมีโหลดสูง ๆ จนกระทั่งคอนกรีตเนี่ยถึงถึงจุดถึงจุดประลัยของเขานะครับหรือที่เราเรียกว่าเป็น ultimate state กรณีแต่ละกรณีเนี่ยก็จะมีการใช้งานที่แตกต่างกันนะครับ เริ่มจากกรณีแรกที่มีโหลดน้อยๆเนี่ย ในกรณีเนี้ยถ้าเราทำการคำนวณวิเคราะห์นะครับ ก็จะมีการคำนวณวิเคราะห์ที่คล้ายๆกันกับที่เคยทำกันมาในวิชา Mechanics of Material แต่ว่ากรณีนั้นเนี่ยหน่วยแรงที่เกิดขึ้นฝั่งด้านคอนกรีตรับแรงอัดกับหน่วยแรงดึงในเหล็กเสริมเนี่ยก็จะมีค่าค่อนข้างน้อยนะครับ ซึ่งก็อาจจะไม่คุ้มค่านักในการใช้งานจริง ในสภาวะใช้งานหรือสภาวะที่มีน้ำหนักบรรทุกหรือมีแรงกระทำกับโครงสร้างในระดับใช้งานทั่วไปเนี่ยนะครับ ก็คอนกรีตฝั่งรับแรงดึงจะเกิดการแตกร้าวออกมาทำให้คอนกรีตฝั่งรับแรงดึงเนี่ยไม่มีหน่วยแรงดึง อยู่ในคอนกรีตเลยนะครับ หน่วยแรงดึงทั้งหมดก็จะถูกรับโดยเหล็กเสริมทั้งหมด ทีนี้ ในการวิเคราะห์ต่อยอดออกมานะครับ ในสภาวะที่คอนกรีตไม่ได้รับแรงดึงแล้วคอนกรีตรับเพียงแรงอัดอย่างเดียว แล้วก็ ให้เหล็กเสริมทำหน้าที่ในการรับแรงดึงแทนนะครับ ในการออกแบบคำนวณออกแบบโครงสร้างในสภาวะใช้งาน หรือการออกแบบโครงสร้างด้วยวิธี working stress design เนี่ยเราก็จะใช้สภาวะนี้เป็นตัวตั้งต้นนะครับ ผมขออนุญาต เขียนรูปหน้าตัดคอนกรีตเสริมเหล็ก ที่เป็นหน้าตัดสี่เหลี่ยมผืนผ้าออกมา เพื่อทบทวนอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วเราก็มีเหล็กเสริมอยู่ที่บริเวณด้านล่าง สมมุติว่าคานนี้กำลังรับโมเมนต์บวกอยู่นะครับ เมื่อมีโมเมนต์มากระทำกับโครงสร้างเนี่ย เราก็จะมีส่วนหนึ่งของโครงสร้างที่เป็นส่วนที่รับแรงอัด ก็คือเป็นคอนกรีตส่วนด้านบน อันนี้ compression แล้วก็ด้านล่างนะครับ ใต้แกนสะเทิน ส่วนสีเขียวนี้เราก็จะเรียกว่าเป็นส่วนที่รับแรงดึง แต่ว่าเราถือว่าคอนกรีตนั้นรับแรงดึงไม่ได้เลยนะครับ วัสดุที่รับแรงดึงเป็นหลักก็จะเป็นเหล็กเสริม อันนี้สำหรับกรณีโมเมนต์บวกนะครับ แล้วก็แกนนี้คือแกน neutral axis ทีนี้ mechanism หรือรูปแบบการทำงานของการต้านทานโมเมนต์ดัดเนี่ยเป็นยังไงนะครับ ในคลิปก่อนหน้านี้เราก็ได้วาดรูปที่เป็น stress distribution ไปแล้ว stress distribution ของเราจะมีลักษณะเป็นประมาณแบบนี้นะครับ ก็คือเราสมมุติว่า การกระจายตัวของหน่วยแรงอัดในคอนกรีตเนี่ยเป็นแบบ linear ก็คือเรามี stress เป็นศูนย์ที่จุดสะเทินนะครับ strain เป็นศูนย์ stress เลยเป็นศูนย์แล้วพอที่ผิวบนมี strain มากที่สุด stress ก็มีค่าสูงสุด โดยที่ระหว่างนี้เขาก็จะกระจายตัวกันเป็นเส้นตรงนะครับ กระจายตัวเป็นเส้นตรง และส่วนด้านเหล็กรับแรงดึงนะครับ เหล็กรับแรงดึงก็จะมี stress ภายในเหล็กเสริม สมมุติว่าตั้งชื่อเป็น เอฟ เอส บ้างนะครับ ส่วนคอนกรีตเราตั้งชื่อว่าเป็น เอฟ ซี พอเขียนรูปลักษณะนี้มันก็อาจจะดูทำความเข้าใจยากนิดหนึ่งนะ ถ้าเกิดว่าผมเขียนให้มีความเป็นสามมิติมากขึ้น อาจจะเห็นเป็นลักษณะประมาณไหนนะครับ ขออนุญาตใช้เวลากับการเขียนรูปสามมิติอันนี้สักเล็กน้อย อันนี้ก็เป็นคาน หน้าตัดคานนะครับ แล้วก็ลึกเข้าไป ประมาณนี้นะอันนี้ก็คือหน้าตัดคานที่เป็นหน้าตัดสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับเราประกอบแล้วก็มีเหล็กเสริม อยู่ที่บริเวณผิวล่างของคาน การกระจายตัวของ stress ในผิวเราบอกว่ามีจุดที่เป็นแกนสะเทิน นะอันนี้แกนสะเทิน ด้านบนรับแรงอัดใช่ไหมฮะทีนี้การกระจายตัวของ stress เป็นสามเหลี่ยมเนี่ยคือเขากระจายเป็นสามมิตินะเราจินตนาการเป็นปริซึมสามมิติ เป็นปริซึมสามเหลี่ยม นะครับ ลักษณะประมาณนี้ที่กระทำตลอดทั่วทั้ง หน้าตัดคานสี่เหลี่ยมของเรา ส่วนเหล็กเสริมก็มีแรงดึงที่พุ่งออกมาจากเหล็กเสริม พอพอมองภาพออกไหมฮะ ลักษณะประมาณนี้นะครับ ทีนี้จากเดิมเนี่ยที่เราสามารถคำนวณหา stress และเปลี่ยนเป็น force หรือหาความสัมพันธ์ระหว่าง stress กับ force เนี่ย เราก็จะใช้สมการพื้นฐานของเราก็คือ stress เท่ากับ force หารด้วย area ใช่ไหมครับ แล้วถ้าสมมติว่าเราจะหา force หรือหาแรงเนี่ย force ก็เท่ากับ stress คูณ area อ่าประมาณนี้นะครับ สำหรับกรณีเหล็กเสริมอันนี้ก็จะค่อนข้างไม่ซับซ้อนมากก็คือแรงในเหล็กเสริม หรือผมเขียนว่าเป็นแรงดึง tension แล้วกัน ก็จะมีค่าเท่ากับ หน่วยแรงในเหล็กเสริมคูณกับพื้นที่ของเหล็กเสริม นะครับ โดยที่พื้นที่ของเหล็กเสริมก็คือพื้นที่วงกลมสองวงนี้ นะครับ ในกรณีก็คือพื้นที่วงกลมสองวงนี้ แล้วทีนี้พื้นที่ของคอนกรีตล่ะครับ เป็นยังไง พื้นที่ของคอนกรีตก็คือพื้นที่ในโซน ตรงนี้ใช่ไหมครับ เนาะอันนี้คือพื้นที่ของคอนกรีต ถ้าเราสมมุติบอกว่าความกว้างของคอนกรีตเนี่ยมีค่าเท่ากับ B ความกว้างของคอนกรีตเป็น B ส่วนระยะความลึกณจุดนี้ ครับความลึกณจุดนี้ ผมสมมุติว่าเป็น K คูณกับ D แล้วกันนะครับ โดยที่ K เนี่ยคือค่าคงที่ค่าหนึ่ง ซึ่งเดี๋ยวเราจะหากันต่อไปนะ ส่วน D เนี่ยก็คือระยะจากผิวบนคอนกรีตด้านรับแรงอัดนะครับ ลงมาจนถึงเหล็กเสริมของเรา ถึง centroid ของเหล็กเสริมเราเรียกระยะนี้ว่าระยะความลึกประสิทธิผล หรือว่าเรียกเป็น D effective depth นะครับ D ความลึกประสิทธิผล K เป็นค่าคงที่คูณกับ D ความลึกประสิทธิผล ก็จะเป็นพื้นที่ของคอนกรีตส่วนที่รับแรงอัดนะครับ ทีนี้แรงแรงอัดรวมนะครับในคอนกรีตหรือ compression เนี่ยก็สามารถคำนวณได้โดยใช้หลักการเดียวกันก็คือ C เท่ากับ C ย่อมาจาก compression นะครับ เท่ากับ stress คูณพื้นที่ พื้นที่เนี่ยเรารู้แน่ๆแล้วนะครับว่าเขาคือ B คูณ เค ดี เนื่องจากเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าใช่ไหมครับ B คือความกว้าง เค ดี คือความยาวก็กว้างคูณยาว ทีนี้ stress ล่ะครับ stress เป็นเท่าไหร่ ด้วยความที่การกระจายตัวของ stress ในคอนกรีตเนี่ยไม่ได้เป็นแบบยูนิฟอร์มหรือไม่ได้สม่ำเสมอ มีลักษณะเป็นรูปสามเหลี่ยมนะครับ เพราะฉะนั้น stress ที่อยู่ในที่จะนำมาคำนวณหาแรงเนี่ยก็จะเป็น stress เฉลี่ย หนึ่งส่วนสอง เอฟ ซี เราก็จะได้คอนกรีตเราเราก็จะได้ว่า compression ที่กระทำอยู่ในวัสดุคอนกรีตเนี่ยมีค่าตามสมการสีแดงนี้ C เท่ากับ หนึ่งส่วนสอง เอฟ ซี B คูณ เค ดี นะครับ พอเรารู้แรงทั้งสองนะครับ เราก็สามารถนำมาเขียนเป็นแผนภาพแสดงแรงได้ จาก stress นะครับ เราเปลี่ยนมาเป็นแรง แรงฝั่งเหล็กเสริมนะก็คือจะเป็นแรงอันนี้ T นะครับ เท่ากับ F S A S ส่วนคอนกรีตนะครับ เรารวมแรงมาแล้ว เป็นแรงนี้ก็จะเป็น C เท่ากับ หนึ่งส่วนสอง เอฟ ซี K คูณ B D ผมขออนุญาตเอา B กับ D ไว้ด้วยกันนะครับ แล้วก็เอาสลับตัว K ไว้ด้านหน้า เรามาดูมิติกันสักนิดหนึ่งนะครับ ในเชิงของขนาด ถ้านับจากผิวบนของคานคอนกรีตเสริมเหล็กเนี่ยวัดลงมาจนถึงเหล็กเสริม centroid ของเหล็กเสริม เมื่อกี้เราตั้งชื่อไว้ว่าเป็น D effective depth นะครับ ส่วนระยะของสามเหลี่ยมที่กระจายตัวของหน่วยแรงอัดในคอนกรีต ระยะนี้เรากำหนดไว้ว่าเขาชื่อว่า เค ดี นะครับ ทีนี้พอเราจะสมมุติตำแหน่งของแรงอัดที่กระทำกับคอนกรีตเนี่ย มันก็จะต้องเป็นตำแหน่งของ centroid ของรูปสามเหลี่ยมนี้ถูกไหมครับ เป็น centroid ของรูปสามเหลี่ยมนี้ ซึ่ง centroid ของสามเหลี่ยมนี้ก็คือระยะส่วนด้วยสามฐานของฐานของสามเหลี่ยมหารด้วยสามถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นแล้วระยะจากผิวบนจนถึง C อันนี้ก็จะเป็นระยะเท่ากับ เค ดี ส่วนด้วยสามนะครับ ถ้าเกิดว่าเราบอกว่าจากผิวบนจนถึงเหล็กเสริมเป็น D และจากผิวบนจนถึง compression เป็น เค ดี ส่วนสาม เพราะฉะนั้นระยะระหว่างสองแรงนี้นะครับ ก็จะเท่ากับ D ลบ เค ดี ส่วนสามนั่นเอง ก็คือทั้งหมดนะครับ ระยะทั้งหมดลบด้วยระยะส่วนด้านบน เราก็จะเหลือระยะส่วนด้านล่างนี้นะครับ D ลบ เค ดี ส่วนสาม ซึ่งเรานิยามตัวนี้ว่าเป็น J คูณกับ D หรือว่าเราจะเรียกว่าเป็น moment arm นะครับของแรงคู่ควบสองอันนี้ moment arm ของแรงคู่ควบหมายถึงอะไรครับ ถ้าเกิดว่าเราจำกันได้จากฟิสิกส์ม.ปลายเลย ก็คือถ้าเรามีฝาขวดน้ำอยู่อันหนึ่ง ถ้าเรามีฝาขวดน้ำอยู่อันหนึ่ง แล้วเราบิดฝาขวดน้ำนะครับ เราเอานิ้วของเราจับฝาขวดน้ำแล้วเราบิด นิ้วด้านหนึ่งเราบิดไปข้างหลัง นิ้วนิ้วด้านหนึ่งเราบิดมาด้านหน้า ก็จะทำให้ขวดฝาขวดน้ำเนี่ยหมุนตัวได้ แล้วก็เปิดขวดน้ำได้ถูกไหมครับ ซึ่งการหมุนอันนี้เนี่ยก็จะมีค่าโมเมนต์เท่ากับแรงคูณกับระยะระหว่างสองแรงนี้ แรงก็คือแรงที่เราใช้ในการบิด ซึ่งสองของแรงนี้จะมีค่าเท่ากันนะ เพราะว่าอยู่ในสภาวะสมดุลนะครับ แรงไปทางซ้ายแล้วก็แรงไปทางขวา แล้วคูณกับ d d ก็คือระยะระหว่างสองแรงนี้นะครับ อันนี้คือระยะ d เราก็จะเห็นว่ามันก็จะมีลักษณะคล้ายๆกันกับ couple แรงคู่ควบในคานคอนกรีตเสริมเหล็กก็คือมีแรงไปทางขวา มีแรงไปทางซ้าย ซึ่งสองแรงนี้ต้องเท่ากันนะครับ ตามกฎข้อที่หนึ่งของนิวตันที่สภาวะสมดุลใช่ไหมครับแล้วเราก็รู้ระยะระหว่างสองแรงนี้ เราก็สามารถคำนวณหาโมเมนต์ได้นะครับ เราก็สามารถคำนวณหา couple moment ตรงนี้ได้ ซึ่ง couple moment อันนี้แหละนะครับ ที่เป็นแรงภายในจาก bending moment ที่เราเคยคำนวณมาจาก structure analysis ก่อนหน้านี้นะครับเพราะฉะนั้นเราก็สามารถเขียนได้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยโมเมนต์ที่หน้าตัดนี้ รับอยู่ก็จะมีค่าเท่ากับ C นะครับ C คูณกับ เจ ดี ก็คือ force คูณกับ moment arm ใช่ไหมครับ หรือเราสามารถเขียนในลักษณะนี้ก็ได้ครับว่าเป็นเท่ากับ T คูณ เจ ดี เนื่องจาก C นั้นเท่ากับ T แรงดึงเท่ากับแรงอัดนะแรงอัดเท่ากับแรงดึง เพราะว่า ตามสมดุลของ สมดุลของแรงใช่ไหมครับ อันนี้ก็จะเป็นสมการหลักที่เราจะใช้ในการคำนวณออกแบบโครงสร้างต่อไปได้นั่นเองนะครับ ทีนี้ ถ้าเกิดว่าเราพิจารณาสมการสีส้มอันนี้เนี่ยมันสามารถแบ่งออกมาได้เป็นสองสมการ สมการที่หนึ่งก็คือ m เท่ากับ c คูณ เจ ดี เมื่อ c ก็คือหนึ่งส่วนสอง เอฟ ซี เค บี ดี คูณ เจ ดี แล้วเราก็จัดรูปสมการนี้สักหน่อยหนึ่งนะครับ เราก็จะได้ว่าเท่ากับหนึ่งส่วนสอง เอฟ ซี เค เจ บี ดี ยกกำลังสอง ทีนี้ผมจะทำการกรุ๊ป ก้อนด้านหน้านี้เอาไว้ด้วยกันนะครับ รวมไว้ด้วยกัน และเราก็จะนิยามตัวแปรใหม่ขึ้นมาอีก ตัวแปรนี้ชื่อว่าตัวแปร R นะครับ R B D กำลังสอง โดยที่โน้ตไว้ว่า R เนี่ยเท่ากับหนึ่งส่วนสอง F C K J นะครับ อันนี้ก็จะเป็นสมการโมเมนต์ นะครับของที่เกิดขึ้นภายในที่เกิดขึ้นเนื่องจากคอนกรีตนะครับ ต่อมานะครับก็คือเมื่อพิจารณา M เท่ากับ T คูณ เจ ดี อ่า T มีค่าเท่ากับ เอ เอส เอฟ เอส คูณ เจ ดี นะครับ อันนี้ก็จะเป็นอีกสมการหนึ่งก็คือโมเมนต์ เนื่องจากการต้านทานโดยเหล็กเสริมนะครับ ทีนี้จากทั้งสองสมการเนี่ยเราจะเห็นว่าเรามีสิ่งที่เราไม่ทราบค่าที่เราต้องคำนวณหาเนี่ยอยู่หลักๆก็คือค่า R กับค่า J ใช่ไหมค่า R กับค่า J โดยที่ R เนี่ย ข้างในจริงๆแล้วเขาก็คือ เอฟ ซี เค เจ นะครับ เอฟ ซี เนี่ยคือกำลังอัดของคือคือหน่วยแรงอัดของคอนกรีต นะครับ กับ เอฟ เอส นี่ก็คือหน่วยแรงดึง ของเหล็กเสริม ในการออกแบบเนี่ยทั้งสองค่านี้ก็จะถูกกำหนดให้ตาม กฎกระทรวงนะหรือว่าตาม standard หรือมาตรฐานการออกแบบต่างๆ เอ เอส ปริมาณเหล็กเสริม ซึ่งเราก็จะเป็นคนกำหนดนะครับ D ก็เป็นความลึก อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับตามที่เรากำหนดในฐานะผู้ออกแบบนะ มันก็จะเหลือสองสองตัวใช่ไหมครับ คือ J กับ K ที่เราไม่ทราบค่า ทีนี้จากข้างบนนี้ครับเนี่ยเราจะเห็นว่าเรามีสมการอันนี้อยู่นะครับ d ลบ เค ดี ส่วนสามเท่ากับ เจ ดี ถ้าเราตัด d ออกทั้งหมดเลยนะครับเราเอา d มาหารทั้งสมการเลย เราจะได้ว่า J จะมีค่าเท่ากับหนึ่งลบ K ส่วนสาม เพราะฉะนั้นแล้วเราก็จะเห็นว่าจากทั้งหมดตรงนี้เนี่ยตัวแปรสำคัญที่เราต้องหาตัวหนึ่งเลยนะครับ นั่นก็คือค่า K เราจะหาค่า K ได้อย่างไร เดี๋ยวเรามาดูในคลิปต่อไปนะครับ